สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยจัดโดยโปรโมเตอร์วิทยาเพชร 40,000 นะครับวันนี้มวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับอย่าลืมอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับกำลังมาแรงและก็ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับจัดซื้อจัดหากันได้นะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป จัดไปให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่ 1 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยางดำสทเหี่ยวบางแสนหรือชื่อเก่าคือเจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับก็ ซ้อมอยู่ที่ ค่าย โชควิทยานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตากนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมนะครับแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงวันนี้เจอกับมวยเก่าเก๋าเกมเช่นเดียวกันนะครับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาหรือสิทธินายกในมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับชกกันที่พิกัด118 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยางดำสทเหี่ยวบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้119ลดไป1ปอนด์ส่วนทางด้าน หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ 118.6 ลดไป 0.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับของยางดำสทเหี่ยวบางแสนนะครับก็ชนะคะแนนชาติพิชิตสจต้อยแปดริ้วเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่เวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะน็อกกุมารเงินจิตเมืองนนท์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ที่อตกจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับที่อตก3นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับหรือพุ่มพันม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนากันบ้างนะครับก็ ไป ชนะคะแนนกวางเพชรรถสวยจ่าเจตเมื่อที่ 22 มีนาคม 2564 ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ ไปแพ้คะแนนกับเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยเมื่อที่ 26 มิถุนายน 2564 ที่ฝนจางชลบุรีแล้วก็ ไปชนะคะแนนการชัยจิตเมืองนนท์เมื่อที่ 9 ตุลาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้าน หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานี่อาวุธหลากหลายกว่าเก่าเก๋าเกมครับเหลี่ยมตัวดีแล้วก็มีหมัดมีศอกครับแล้วก็นอกได้ในมีวันนี้ผมมองว่าทางด้านหนุ่มสุรินทร์นี่ชอเกตวีนาไม่มีม้วนเดียวนะครับเป็นรองก็ต้องรองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับวันนี้รองไปนะครับรองให้รู้จักหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่2ในรายการกันต่อครับตามไปเลยนะครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมหรือภูลลาบนกยินลาดกระบังนะครับก็ซ้อมที่ค่าย TBM ยิมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับคอปเตอร์ TBM ยิมวันนี้เจอทางด้านนพเดชช5พยัคฆ์นะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับวันนี้เจอกับมวยเข่าเหมือนกันนะครับชกกันที่พิกัด125 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 125.4 ลดไป 0.4 ส่วนนพเดชช5พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 126 ลดไป 1 ปอนด์นะครับนักชกจากเมืองสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายช5พยัคฆ์นะครับสำหรับนพเดชช5พยัคฆ์ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างหน่อยครับทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมนี่ใจใหญ่ลอยกว่านะครับ ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรธนพลเงาะบางกะปิเมื่อที่3 ธันวาคม 2563 ที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ 20 มีนาคม 2564 ที่พิททีวีแล้วก็แพ้น็อกให้กับสิงห์โดมทองมวย 168 ในยกที่ 3 เมื่อที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ส่วนไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับสำหรับไฟสุดท้ายนี้คอปเตอร์ TBM ยิมนะครับต่อยได้เข้าตาเหลือเกินนะครับทั้งร่างกายดีและก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงและก็วันนี้มานิ่งเหลือเกินครับที่เอาชนะอีสานเหนือโชติบางแสนต่อยได้ดีต่อยได้เข้าตาครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์หรือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายกันบ้างครับก็แพ้ ผัดแพ้พัชนะกับโจ๊กเกอร์แปะสาย4มานะครับเมื่อที่ 26 มิถุนายน 2564 ที่ฝนจางชลบุรีแล้วก็ชนะคะแนนวูคองธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับเมื่อ 11 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับโนริสันภูเก็ตไฟขับเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมนะครับวันนี้จะมาเก็บชัยชนะอีกครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันเข้าในอาชีพนะครับมีศอกมีเหลี่ยมเชิงดีครับร่างกายดีพัฒนาขึ้นมาเยอะครับสมัยก่อนนี้ยังเดินทื่อๆแต่ทุกวันนี้เดินมาแล้วก็มีหลักเหลี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมครับออกอาวุธได้แม่นยำครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกกันเลยนะครับตามไปเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีหรือสิงห์คลอง4นะครับนักชกจากจังหวัดลพบุรีครับวันนี้เจอทางด้านเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงหรือศูนย์กีฬานาไม้ไผ่หรือฉลามดงหรือเอนนี่มวยไทยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกกันที่พิกัด 131 กับ 133 นะครับทางด้านลูกนิมิตสิงห์คลอง4นี่ต่อให้ 2 ปอนด์131 คือลูกนิมิตสิงห์คลอง4หรือหนุ่มบางกะดีส่วน 133 คือ เมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับต่อให้ 2 ปอนด์นะครับถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่เก่าเก๋าเกมฝีมือเหนือชั้นกว่าต่อ 2 ปอนด์ไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางบ้างครับก็ชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงเมื่อ 16 ตุลาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนกับไผ่แดงแปะสาย 4 เมื่อที่ 15 มกราคม 2565 ที่อตก 3 นะครับแล้วก็ชนะคะแนนอภิวัตรสจโอเล่ยโสธรเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อที่ 26 มีนาคม 2565 ที่อตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเมืองทรัพย์ นายกวิทย์ทุ่งสงกันบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับคัมภีร์เทวดาในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2565 ที่อตก 3 แล้วก็ชนะน็อกบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่อตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเดชทรงวุฒิ สิทธิ์ดร.ชาญชัยเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2565 ที่อตก 3 นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับสำหรับมวยคู่ เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 นะครับเก่าเก๋าเกมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง แล้วก็เข่าในดีนอกได้ในมีแล้วก็ เหลี่ยมตัวดีมีศอกมี ความเก่าความเจนจัดมากกว่าวันนี้ผมมองว่าลูกนิมิตสองสิงห์คลอง 4 หรือหนุ่มบางกะดีน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับสำหรับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีหรือสิงห์คลอง 4 ครับให้ไปอีก 5 ดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 4 ในรายการกันต่อเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเมาคีเล็กเพชร 40,000 นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรภูผาสอวังเสือชกกันที่พิกัด 102 ปอนด์เมื่อเช้านี้เมาคีเล็กเพชร 40,000 ชั่งน้ำหนักได้ 102.2 ลดไป 0.2 ส่วนเพชรภูผาสอวังเสือนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102 ครับก็ถือว่าผ่านฉลุยนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับครับสำหรับ ฟอร์มหลังของทางด้านเมาคีเล็กเพชร 40,000 นะครับก็ไปแพ้น็อกเด่นสยามกิติมวยไทยในยกที่ 3 เมื่อ 18 ธันวาคม 2564 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับเพชรภูผาสอวังเสือ ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเมาคีเล็กเพชร 40,000 นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรภูผาสอวังเสือนะครับก็ซ้อมที่ค่ายสอวังเสือนะครับครับก็ชนะคะแนนลิงลมยะอะไหล่ยนต์พระราม 2 เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยสีโอปอนะครับแล้วก็แพ้คะแนนเสือจันทกบ้านมวยไทยนะครับเมื่อ 15 มกราคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเมาคีเล็กเพชร 40,000 เมื่อที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านเพชรภูผาสอวังเสือนะครับ ถึงจะเป็นนัดแก้มือของทางด้านเมาคีเล็กก็ตาม แต่ถ้าว่าครับเคย ต่อยกันมาแล้ว รู้แก้วรู้มุมรู้ทาง แล้วก็ เคยชนะนอกมาในยกที่ 2 วันนี้ผมมองว่าทางด้านเพชรภูผาสอวังเสือ น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรภูผาสอวังเสือนะครับ ย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับ ก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 5G Bet 11 นะครับ เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัย เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬา แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ